เอาละครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Ulala Idle นะครับผม เราจะมาสุ่มโซกัน แน่นอนครับ ผมได้ดองโซไว้มากมาย แต่ว่า ดองไว้มากมายนี่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ ห้าร้อย ครั้งแล้ววะ เกมนอกกระแสนะครับ อันนี้เป็นเกมนอกกระแส ไม่ ไม่มีอะไรนะครับ อยาก อยากอัดเฉยๆ อยากโชว์ไง อยากโชว์ความเค็ม ไหนวะ นี่ครับ ผมได้ดอง เดี๋ยวนะ ย่อยก่อน ดอง ดองที่สุ่มโซครับ ที่สุ่มโซ ไว้ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสาม น่าจะสุ่มได้ประมาณ ห้าสิบสี่ ครั้งประมาณนั้นครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีอีเวนต์มาใหม่หรือเปล่า แต่ น่าจะไม่ดองครับ ดูแล้ว เอ่อ อีเวนต์โซน่าจะไม่มีใน น่าจะไม่ใช่ ซีซั่นห้า น่าจะไม่มีอีเวนต์เกี่ยวกับโซ น่าจะต้องสุ่มเปล่าๆเลย งั้นจัดไปหนึ่งทีก่อนเลย ไม่ต้องรอช้า กระตุกนิดนึงนะครับ โทรศัพท์ไม่ได้เก่ง ไม่ได้ดีขนาดนั้น อัดไปสุ่มไปก็จะแปลกๆ สีม่วงอย่างนี้ก็จะ ไม่ต้องพูดถึง อื้อหือ อื้อ อันนี้ก็ม่วงข้ามไปครับ ข้ามสีเข้มๆของเราไป ไปต่อครั้งที่สามครับ โอ้ ก็ยังม่วงอยู่ โอ้ ดวงดีจริงๆเลย ครั้งที่สี่ครับ น้ำตาจะไหล ครั้งที่ห้า มันต้องทองแหละ ไม่เฮ้ย ครั้งที่หกครับ ผมว่ามันน่าจะ มันต้องมีทองมาสักครั้งแหละก่อน ครั้งนี้เราลองไม่ดู เมื่อกี้ได้โซใหม่ปะ โซใหม่เนี่ย เราสุ่มแบบ ไม่ ไม่ดูเอฟเฟกต์ครับ ไม่ดูเอฟเฟกต์ดาว ปั๊บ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  โอ้ ไม่มีทอง ดู ดูก็ได้แหละ ลุ้นดี ดูพอจะลงใจ สีทอง ทอง นี่ก็ปาไปครั้งที่ แปดแล้ว อ้าว เราหมดไป แปดสิบ อันอย่างรวดเร็วครับ แปดรอบอย่างรวดเร็ว เฮ้ย มีสีทอง นี่แหละ สีทองเนี่ย ปกติจะไม่มาแค่เม็ดเดียวครับ ทองผมต้องมาอย่างน้อยสอง ลืม ลืมที่พูดเมื่อกี้ไปเนี่ย เฮ้ย ทองอีกอัน โอ้ มาให้กูช้ำใจ เฮ้ย ได้โซใหม่ โอ้ย ยังดีอยู่ โอ้ ได้ตัวเดิมป่ะ น่าจะตัน ตัวเมื่อกี้น่าจะตัน จริงๆผมอยากได้ ไอ้ตัวตรงกลางก่อนนั่นแหละ เพราะตัวทองตรงกลางมันได้ใช้ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าโซใหม่ เอฟเฟกต์อะไร เผื่อมีผลต่อการสุ่ม ไม่มีผลต่อการสุ่มงั้นไปต่อเลยครับ ไปสุ่มต่อเลยครับ อันนี้ โอ้โห ทำไมมัน แม่งในเซิร์ฟนี่มีใครเค็มกว่ากูอีกไหมเนี่ย เอาละครับ สุ่มเหมือนเอา สุ่มเหมือนเอามาถลุงเล่น ไป จัดไปแบบ ตอนนี้เราก็ผ่านไปทั้งหมด โอ้ย กูสุ่มไปร้อย สุ่มไปเท่าไหร่เนี่ย สุ่มไปร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบโซแล้ว โอ้โห สิบห้าครั้ง ไม่เป็นไรครับ ยัง ยังไม่ ยังไม่เจ็บหนัก ยังไม่เจ็บหนัก ยังไม่ขัด ไปต่อ โอ้ ขออภัยกับเสียงรถด้วยนะครับ อันนี้อัดในโทรศัพท์เสียงรถมันอาจจะไม่ได้ตัดอะไรดีขนาดนั้น อื้อหื ไม่มีตังค์ไม่มีเร่งคลิป ดูไปเค็มความเค็มกับกูนั่นแหละครับ ไปเร่งเอาในคลิปเอานะครับ <laughs> สุ่มมาสิบครั้งรอบนี้ไม่ไม่มีตัวไม่มีสีทองเลยอะแล้วไม่ไม่ได้ตัวตรงกลางด้วย ขอตัวตรงกลางหน่อยดิ เดี๋ยวนะผมว่ามันเราต้องไปกันต่อไปแล้วครับ เฮ้ย มาว่ะตัวตรงกลาง สวย ไอตัวตรงกลางเนี่ยมันจะมีมันถ้าผมจำไม่ผิดมันมีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการสุ่มอ่าเนี่ย มันมีผลเกี่ยวกับการสุ่มก็คือเรามีโอกาส ถ้าเอฟเฟกต์มันทำงานเนาะเราเราสุ่มปุ๊บ เราจะมีโอกาสได้ ได้ฟรีมาครั้งหนึ่งครับ เพราะงั้นเราต้องต้องหามันก่อน ถือว่าโชคดีอยู่ในการได้มันมาตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเห็นไหมเอฟเฟกต์ทำงานทันทีเลย ถือว่าคุ้ม เราจะได้ฟรีเพิ่มมาหนึ่ง โอ้ฟรีเพิ่มมาแม่งก็สีสีสีทุเรศมากเลยเหลือจะเชื่อ มันอาจจะมีฟรีฟรีทองก็ได้ ฟรีทองเหมือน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  spell สัตว์อ่ะเออแล้วก็สุ่มไปเพลินๆนะครับเพลินๆปาไป เชี่ยตอนแรกเรามีเท่าไหร่วะ เพลินจริงๆเพลินจริงๆเฮ้ยมาอีกว่ะ อะไรครับอ่ะมันมันมันต้องรีบไปเอาไงตัวนี้มันจำเป็นไหนอัพก่อน เนี่ยให้เอฟเฟกต์มันทำงานนะแปดเปอร์แล้วแปดเปอร์แล้วตอนนี้เอฟเฟกต์มันแปดเปอร์ใช่ป่ะดูมาแปดเปอร์แปดเปอร์ ช่างแม่งค่อยมาดู แปดเปอร์ครับดูว่าแปดเปอร์จะทำงานสักกี่ครั้งครับผมจำได้ว่าผมเห็นไปแล้วรอบหนึ่ง ทองชื่นใจสักสองสามอันเออเนี่ยเนี่ยโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บเนี่ย เนี่ยมาสักสองอัน นะฮะ ฮะโซ โซนี้แม่งซีซั่นสี่นี่หว่ามาไงวะ <laughs> เฮ้ย อ่ะมาอีกสักอันไป อีกสักอันไม่ใช่เนี่ยมันมันจริงๆมันเคยมีนะมันผุดแสงม่วงแล้วมันก็ผุดแสงทองตามมามันมันทำได้นะเว้ยแต่มันทำมันไม่ทำไง เล่นลิ้นนะโอ้โหกวางนี่กวางนี่อัพแล้วได้ ได้ได้ปลาดาวฟรี ผมน่าจะอัพได้ โอ้ไกลอยู่นะเนี่ยห้าดาวเลย ได้ปลาดาวทีละสองร้อย คุ้มจริงๆ เอาตัวทองมาก่อนไอ้เมื่อกี้สีม่วง ไม่ออกหรอก แรกๆอะครับมันจะไม่ค่อยออกให้เราหรอกเราเพราะงั้นเราข้ามไปได้เลย พอเห็นแสงปุ๊บเราเราเราปงอ่ะเราแบบปงละมาแบบปงปง หลังจากเนี้ย ผมเชื่อครับว่าช่วงสามสิบไปหกสิบอ่ะ มันจะแอบ แอบเย่อเรามันจะแบบเล่นลิ้นใส่เราเราดูนะมันจะมาครั้ง ครั้งนี้ตัดไปก่อน เดี๋ยวไปต่อครั้งที่เนี่ยครับเห็นไหมผมบอกแล้วมันเย่อเราช่วงสามสิบถึงหกสิบอ่ะมันจะออกทองบ่อย เนี่ยโอ้ ตัวที่เราต้องการเนี่ยครับ แต่อัพไม่ได้ ใช่ไหมวะ อัพไม่ได้ <laughs> ต้องไปหาอีก เฮ้ยไม่แน่มันอาจจะออกอีกก็ได้ครับช่วงนี้ มาละมาละผมรู้สึกถึงพลังเว้ย มันต้องมาเดี๋ยวมันจะมาอีกมันจะมาอีกในช่วงเดี๋ยวรอดูครับ มาแน่นอน ตรงนี้ก็ข้ามไปก่อนสีม่วง คุณว่ากูได้ไปรวมโซ่แน่เลยนี่ไงเอฟเฟกต์ทำงานเนี่ย โอ้โห แปดเปอร์กูทำงานออกมาเป็นทองได้ไหม หวังอะไรอยู่วะ หวังอะไรกับเอฟเฟกต์โซ แค่ออกก็บุญแล้วอ่ะ เนี่ย โอ้โหแม่ครั้งสุดท้าย โอ้กวาง ผมว่ากวางตันแน่เลยอ่ะ ไอ้เหี้ยขนาดขนาดนี้นะผมสุ่มมาห้าร้อยสุ่มมา โอ้โหจนลองสุ่มจากห้าร้อยอะครับ เหลืออยู่สามสิบสามอยู่เหลืออยู่เหลืออยู่ร้อยเหลือสิบสามครั้งสุดท้ายครับ จะได้โซทองกี่อันนะ ท้อใจ อันนี้ต้องไปปล่อยมันไปก่อนครับแรกๆสิบถึงสามสิบอะมันมันไม่ออกมันไม่ค่อยออกทองอะ ส่วนใหญ่มันจะมันอย่างนี้แหละมันจะไป จัดให้เราในช่วงสามสิบถึงหกสิบ ผมเชื่อว่างั้น ผมผม ผมก็ยังเชื่ออยู่ นี่ไงเอฟเฟกต์โอ้เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ตัวละครกู เออออกเถอะนะทอง เออเนี่ยทอง ตากูบอดสีแล้วไอ้เหี้ยเค็มจนบอดสีเลย อืม ไปอีก ข้ามไปเลยครับ ไปไม่ลุ้นแล้วไปลุ้นแม่งร้อยตอนร้อยเลยแล้วกัน เนี่ยเนี่ยออกเถอะโอ้ โอ้ม่วง นั่นแหละครับ โอ้โหไม่ได้ครั้งสุดท้ายมึงก็ไม่ออกทองให้กูเอามาสีอะไรอะเออโอเคกวางกูตันแล้วมั้งเนี่ย ยังวะยังไม่ตันใช่ไหม ตันยังวะ ยังกวางยังไม่ตันเอาอัพไปก่อน เผื่ออนาคตครับเผื่ออนาคตจะมีอะไรดีๆ โอเคได้โซฟรีมาแปดสิบอันเดี๋ยวเราไปผสมโซต่อก็ได้ครับ เค็มแล้วมันต้องเค็มให้สุด โอ้ ช้ำ ช้ำใจแถมโซพวกนี้ปลุกพลังไม่ได้เลยนะโซม่วงเป็นโซม่วงที่ปลุกพลังไม่ได้ด้วย ไม่ค่อยมีคุณประโยชน์ใดๆเลย แปลกจังทำไมโซม่วงซีซั่นนี้ปลุกพลังไม่ได้เลย แต่น่าจะได้โซม่วงมาเยอะอยู่ อันนี้ปลุกได้นะเนี่ย ใช่ไหมปลุกได้ปะ อ่ะปลุกไม่ได้เหมือนกันอ่ะ เอาแสดงว่าปลุกไม่ได้สักตัวเลย อื้อหือ เริ่มเลยแล้วกันครับเริ่มจากไล่เขียวมาก่อนเลย จริงๆไม่จำเป็นมั้ง ได้โซทองสามสามตัว มันไปเอาเลิกเอาใช้ก่อนอีกนิดนึงอีกนิดนึงขอขอเลิกเอาใช้อีกนิดนึงนะครับมันยังเหลืออีกสุ่มได้อีกสี่ครั้ง ไปเฮ้ยเนี่ยเอฟเฟกต์ทำงานได้เลิกดี โอ้โหเลิกดีเลิกเลยอะเลิกสุ่มเลย <laughs> อย่าสีเขียว เฮ้ยสองทีติด เฮ้ย มันก็ได้อยู่ ได้สีเฮ้ยเนี่ยใจมันมาถึงโซม่วงเลยว่ะ มันมันมาแค่เศษเหรอ เศร้าจัง ได้โซฟ้ามาอีกอันนึงแล้วก็ อือหื ไม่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 เราจะเราเราต้องหยุดครับ โซหมดแล้วเราต้องหยุดเราต้องไม่โลภ เราจะไปต่อกันที่ตรงนี้เลย โอ้ได้ร้อยแปดสิบแล้วเนี่ยเยอะอยู่นะแต่ว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้โซม่วงแล้วตอนนี้เราก็ผสมปนเปไปเลยครับ ไป เฮ้ย <laughs> มีประโยชน์จริงๆไอเนี่ยที่ได้มาก็ไม่มีประโยชน์เลยอัพไม่ได้ไม่มีไม่พอมันเป็น Soul season สี่แสดงว่า มันเอา Soul season สี่ใส่มาแล้วอ่ะแต่ แต่ไหนวะตอนนั้นผมผมติดปลุกตัวอะไรไปวะอ๋อปลุกยังไม่ได้ Soul ม่วงไม่พอต้องย่อย Soul ม่วงนิดนึง ไปครับทีนี้เราก็ไปต่อกันที่ การปลุก Soul ทองสักทีนึง เป็น กำลังใจก่อนลาไปสิบนาทีนี้ ปลุกเอาพังเล่นๆสักสี่หมื่นครั้ง ครับ ขอบคุณมากครับ กับการรับชมความเค็ม